เมื่อกี้เตะมานะครับ แม่งเจอพวกกาก ตัวดีกว่าแม่งเล่นบอลไม่เล่นนะครับ โคตรเซ็งเลยนะ เล่นไม่เล่นไม่พอแม่งชิ่งไปชิ่งมาก็เป็นตัวต่อนะครับ ศูนย์ทุกเปอร์เซ็นต์นะแมตช์เมื่อกี้เนี่ย ไม่อยากจะพูดเลยโคตรผมมาเล่นเอาสนุกนะครับ เนี่ยบอลขาวนะครับ มาสู้กับบอลพวกบอลดำบอลทองนะครับ เสมอศูนย์ศูนย์ผมยิงไปแปดเมื่อกี้เข้ากรอบสี่ครั้งมันไม่ได้ยิงสักอย่างนะครับ corner ก็ศูนย์ นะครับ ยิงก็ศูนย์ corner ก็ศูนย์ ครองบอลเจ็ดสิบนะครับ ก็บอลอยู่ครึ่งสนามตัวเองไม่ยอมขึ้นเลย บอลยูเวนตุสทั้งทีมนะครับ ตัวแม่งโคตรดีเลยเหี้ยเสียดายของที่หายเลย เล่นเขาก็เล่นกันสนุก
Well, we have the most perfect day for you.
ดูครับ ทีม นี้จะเป็นเหมือนทีมเมื่อ
A warm hello in every sense of the word.
กี้ไหมโคตร หงุดหงิดเลยผมมาเล่นแบบขำๆนะครับ
The sun is out and football has
ตัวเราก็บอลขาวทั้ง ทั้งทีมนะ
a special place on this most idyllic of days.
ยังจะแบบ คือสู้ไม่ได้ก็ไม่ยอมรับ สภาพนะครับเหมือนกับว่า
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
เล่นแบบ ต่อบอลกลับไป กลับมาให้รำคาญอ่ะ
and it means so very, very much.
เรา ก็รำคาญเราก็อยากจะกดออกเหมือนกันแหละ
The scene could not be more beautiful.
เจออย่างนั้นผมผมไม่อยากจะเล่นเลย
Pitch looks terrific. The players are ready to get started.
เออถ้าแพ้แต่ว่าสปิริตสูงก็ยังไม่
We cannot wait for the contest that lies ahead.
พอว่าไปอย่างนะครับโอ้โห บอลก็บอลดำยังจะมาเล่นแบบว่า
This must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
โอ้โห โคตรลาวอ่ะ บอกตรงเลยเมื่ อทีมเมื่อ
It really does have a very special feel
กี้ ผมอยากจะเอามันไปประจานเหลือเกินผมแคปหน้าจอไว้อยู่เนี่ย
Action has already started. Jim, who do you pick out as the telling individual today? The one and only Mario Balotelli. It all depends on, on what mood he's in, I know. Chance!
โอ้ปัดได้
He's pulled off a fine save.
พูดมายังหมั่นไส้
Oh, that's a sparkling save.
โอ้โห
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp. Hoists it forward. He's through the middle.
โหเบียดไม่ได้ครับ
Now it's Balotelli. It's Balotelli!
โอ้โห
It's in!
ลูกนี้ต้องยอมครับโคบาโลเตลลี่ยิงดีครับ
The breakthrough strike! The contact was crisp and clean.
อย่างนี้มันค่อยหน้ามันหน่อย
Was just a rocket.
ยิงเข้าไม่ต้องดูครับ
That was just a top drawer finish.
คือให้ ให้เกียรติแบบว่าอีก
He was always in control and couldn't have placed it any better.
ฝั่งหนึ่งอะครับ
Well, that has certainly made things interesting.
มันมันแหลกๆนิดนึงอะผมอัดวิดีโอไปด้วยเลยแหลก แหลกไปใหญ่เลยครับเนี่ยสังเกตลูกศรเวลาเปิดคอนง corner มันเป็นลูกชี้ๆครับ
Ball's come loose and the chase is on.
มัน มันไม่ค่อยไปแบบเลื่อนๆ
Tries to get it forward quickly.
แต่ลูกเมื่อกี้ยอมรับว่าเขาก็ใช้ได้ครับยิงดีครับ ผมไม่ซีเรียสหรอกแพ้หรือชนะครับขอให้มันสนุกสนุกมันๆหน่อยเถอะ ไม่ใช่ว่ายิงเข้าแล้วแบบกดดูชิ่งไปชิ่งมาไม่เล่นบอลเลย ถ้าจะเล่นเราเสมออย่าเล่นเลยดีกว่า
Here it is now, surely!
โอ้ยพลาดได้ไงเนี่ย
That's offside. Yes, it is.
โอ้โหอะไรวะเนี่ย พลาดได้ไงลูกเมื่อกี้ไม่น่าเลยผมก็ตัดสินใจพลาดนะครับเมื่อกี้ว่าจะเปิดนะจริงๆน่าจะยิงนะ
That's a decent ball.
ดีครับลูกนี้ทำดีละเปิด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 ครับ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 
Lovely bit of skill there.
โอ้โห กองหลังเขา
It's a very good battle there.
เหนียวอะครับ ตื้อแบบไม่เลิกเลยอะ
Terrific to watch. He's off on a marauding run.
อุ้ยมันเหนืดจริงวะครับ อัดไปด้วยเล่นไปด้วยเครื่องผมไม่เคยเหนืดขนาดนี้นะ
Challenge, but well within the laws.
แย่งบอลไม่ติดเลย
Well weighted. Now it's Balotelli going through.
มาอีกแล้วบาโลเตลลี่
Balotelli! Oh, he did the hard part right, but not the finish.
นะครับ เนี่ยมัน slow motion เห็นไหม
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs from behind are, are being made like that.
เนี่ย ลูกศร slow ไปเลยอ่ะ
Thuram Ulian battles to win it back. Thuram Ulian goes upfield.
ปกติมันจะไม่มีลูก slow motion อย่างเงี้ยไหนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ผมว่าอัดไม่ได้แล้วแต่ไม่เป็นไรระบายไปแล้ว เอาให้จบแมตช์
Throw.
ผมว่าผมยังชนะได้ไหมเนี่ย
Cuts it out.
ตัวจริงผมบูดหมดแล้วครับผมก็เลยต้องมาใช้ตัวสำรองลง หน้าซ้ายกองกลาง มันก็ เลยเล่นไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่กองหน้าสามประสาน
Another throw in.
โอ้โห เนี่ยผมไม่เข้าใจเลยเมื่อไหร่ไอ้
Goes looking.
เพจแต่มันจะแก้ไขครับ จังหวะเรายิงจังหวะซ้ำจังหวะอะไรเงี้ยแม่งไป
And he's going long.
เสียบสไลด์เขาทำให้ได้จุดโทษเฉย
Tries to play it through.
เลย
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass was lacking.
เสียจุด โทษมัน มันไม่น่า อันที่ไม่อยากให้อัปเดตแม่งอัปเดตจังเลยนะครับไอ้พวกไอ้ฟอร์มการเล่นอัปเดตแม่งทุกอาทิตย์เลย แต่ไอ้พวกเซนเซอร์เนี่ยเนี่ยเวลาเป็น แนวรับอ่ะบางทีเราวิ่งเบียดกันอยู่ดีอยู่ดีเซนเซอร์เด้งไปอยู่ด้านข้างเฉยเลยนะครับ
He's looked long this time.
ถ้าใคร เล่นก็คงจะ
That's been won straight back.
เข้าใจครับ
Played back in. And here's Balotelli. And it's Wijnaldum. Goalkeeper's ball.
โอเคครึ่งแรกศูนย์ศูนย์
It's going to be the final action of the first half. There we are, off they go for half-time.
เนี่ยสีครับ
Breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal, and it was very, very tight.
เนี่ยตัวหลัก ผมมันบูดเนี่ยตัวนี้ ครับ
Well, they definitely won't be happy with that half. They seem to lack a bit of desire, especially going forward.
กอง หน้าผมก็ บูด
It wouldn't surprise me to see a change or two.
ทำไงดีเนี่ย
And the action is back underway. Well, I'm sure the managers talk the talk, and now it's time for these players to walk the walk and deliver a rousing response to a rousing team talk. Well positioned to make that interception. Hakimi. Hakimi drives it forward. That's sprayed out wide. And it's played forward. No, no way through there.
ดูกูเล่นไม่ได้นะครับ ขนาดฟิตนะครับเนี่ย
Forward it goes. Done very well to intervene.
ลูกโยนลูกอะไร slow motion เลย
Wijnaldum.
อืมเครื่องเป็นไร วะ
He gets past his man. Corner. That's been levered clear.
เสีย
Line up. He's had a shot! Oh, that is very close. Oh, that's a great effort. There was very little backward to indicate what was coming.
ลูกตีเสมอยังไม่ได้เลยจะชนะได้ไงวะ
That's alert and sharp and very well played.
เนี่ย
He's made sure that that won't get through.
โอ้หน่วงหมด
Wijnaldum
เลย
uh, needed a better pass there. He goes long. Oh, that's clever. Has a hit!
โอเคครับเสมอครับ โอ้
Done it!
ยกองหน้านะครับสกาล่านะครับลูกนี้
Show of character. I love the spirit and togetherness they muster.
บอลขาวผม
Never know when they're beaten. It is a good finish. The odds were against him.
บอลขาวนะครับลูกนี้
Little matter. Oh, this fella's as slippery as a needle the way he freed himself to score.
มาแล้วครับ
I mean, for that defence, it was a case of now you've got him, now you don't.
มาแล้วครับ
Brilliant. That has certainly made things interesting.
เอาละครับ
Well, look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and uh,
counter attack ครับ ลูกนี้ ไม่ ได้เอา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  เอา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 สกาล่าผมว่าไง
he's still on the move. And it's been
เต็มข้อเลยครับพี่น้องนั่นแหละไงครับนี่คือสกาล่าผมผมไม่รู้นะผมก็ให้เกียรติ
And the game is well and truly turned on its head.
เขานะครับ
Really outwitted one-on-one. Once more, he gets the better of the keeper.
เปิดไฟดิ
Peter, I can tell you that was nothing short of a cold-blooded execution.
ผมให้เกียรติเขานะครับผมผมถึงผมจะยิงนำผมก็ไม่ไม่ไม่ดูนะครับ มัน โอ้ฮาแลนด์มาแล้วครับมาแล้วครับ
Checks on the touchline.
ของจริงมาแล้วครับ
A change about to occur.
มันอยู่ไม่ได้นะครับตอนนี้
Well, with the introduction of such a tall lad now, we may well see a, a more predictable, lofty route forward, but
เบาๆหน่อย จี
still very hard to deal with that, you know, if they, if they can affect it right. Well, this is what we've been waiting for. No doubt as to who has the momentum here now.
ที่ผมโยนได้บอลแล้วโยน
The only doubt
คือไม่ใช่มั่วนะ ครับผมเป็นบอลสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ
is how many is coming.
โยนแบบ counter attack นะครับ
Keep calm and carry on.
แต่ว่าบอล ผมมันเหนืดมันไม่ถึงหน้าเลยอะครับ
That's the job in a nutshell, really. Just brushed off the ball there.
สไตล์ผมจะบอลจะประพักตรงกลางตรง ดี เอ็ม เอฟ นะครับ แล้วก็เราก็โยนยาว เนี่ยครับมันเหนื่อยครับ มันเล่นไม่ได้ครับ
Yeah, he's fouled him there.
เห็นไหม มันเหนื่อยแล้วมันผมว่าผมโดนฟรีคิกแน่เลยลูกนี้
Some of them aren't happy with that challenge and they're getting involved. Steady.
โอ้ระยะอันตรายซะด้วย
Very little time to go and they have a free kick in a really promising area.
ต้อง มีตัวบังเสา
And just look at the keeper. He's really busy trying to get as much protection in place as,
อย่า เปลี่ยนตัวนะเพื่อน สวย
as he possibly can.
สวยผมครับ counter attack
Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue this situation.
บอลไม่ ถึงอีก นี่แหละครับสวยละ ออกปีกได้ไหมโยนไป
And it needs to be any time now, really.
โอ้สกาล่าผมจะแฮตทริกป่าวะ โอ้โห เคลียร์ก่อนครับ เคลียร์ก่อน ย่อนะครับ พยายามก็เขาก็สปิริตนะ
Added time is up,
ครับ ก็เล่นเต็มที่แล้ว
and there goes the whistle. What a match, what a comeback. That is how to respond to adversity.
เนี่ยผมต้องการแบบ นี้ครับ เล่นแบบ มันๆนะครับ
Truly deserving winners. Well, how will we look back on that?
ยิงสามเข้าสาม นะครับเขาก็เซฟหนึ่งเขายิงสามเข้าสองสูสีกันนะครับคู่นี้
Oh, what a game. That's what you call seizing the moment. Once the first went in, they became possessed.
มัน อยู่ที่ประตูแบบ
Absolutely fantastic.
เขาเรียกว่าการจบสกอร์นิดหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ